หลังจากที่ต้นได้เดินตามรอยเท้าออกไปจากกระท่อม เวลาผ่านไปไม่นาน ต้นก็กลับมายังที่กระท่อม แล้วเรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
ต้นนายกลับมาแล้ว ดีใจจัง
เป็นยังไงบ้าง
อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลย ฉันคิดว่าพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่ตอนนี้
ทางงานพวกเรารีบไปตอนนี้เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หยุดก่อน ดูนี่สิ รอยยังใหม่อยู่เลย มันรอยเท้าของใครน่ะ
ต้น ที่นายออกมาดู นายเห็นอะไรไหม
ไม่เลย ฉันไม่เห็นอะไร นอกจากรอยเท้าที่เปื้อนโคลนนี่ แต่ฉันรู้สึกได้ว่ามันไม่โอเค
ไปไหนก็ได้ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว มันรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา
หน้าหลังสุดเขียนเอาไว้ว่า วันที่สิบพวกเขากลับมาแล้ว แต่ไม่ได้บอกว่าพวกเขาคือใคร
ดังนั้นพวกเราต้องหาคำตอบ ไม่งั้นพวกเราจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้
แล้วพวกเขาก็พากันรีบเร่งเดินทางกันต่อไป
ฉันว่ากระท่อมนั่น น่าจะปลอดภัยกว่าที่พวกเราออกมาเดินอยู่กลางป่านี้อีกนะ
อย่าพูดแบบนั้นเลย เราต้องออกไปให้พ้นจากหมอกนี้ให้ได้
เดี๋ยวก่อน เงียบก่อน เห็นไหมนั่น เหมือนมีทางเดินอีกเส้น
ฉันดูแล้ว ทางนี้ไม่มีอยู่ในแผนที่เลยนะ
ถ้าอย่างนั้น ฉันว่าพวกเราลองไปดูทางนี้กันดีกว่าไหม
แล้วทุกคนก็เดินกันต่อไป หมอกเริ่มหนาขึ้นอีกครั้ง
เดี๋ยวนะ ได้ยินไหม เหมือนมีคนเดินตามพวกเรามาเลยอ่ะ
ทุกคนอย่าหยุดเดินนะ เดินต่อไป มาจับมือกันไว้
เดี๋ยวก่อน หยุดก่อน ต้นอยู่ไหน
ต้น ได้ยินไหม ต้น ต้น นายอยู่ตรงนี้ไหม เมื่อกี้ต้นยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อย่าบอกนะว่า หมอกได้เอาตัวต้นไปแล้ว ฉันกลัวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเงียบๆก่อน ลองฟังดูสิ
ต้น นั่นนายใช่ไหม ถ้าเป็นนายช่วยตอบพวกเราที
นั่นไม่ใช่ต้นนะ นั่นใครน่ะ
เฮ้ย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  วิ่ง
มันไม่ใช่ต้นแน่ ๆ ฉันเชื่อแบบนั้น
หรือบางทีมันคือต้นที่หุบเขาขึ้นกลับมา